คัน มาหาบักบวบไปต้มกันนะอืม อืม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 หน่วยหนึ่ง เราหาบักบวบกันนั่นนี่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ ได้หนึ่งหน่วย เราหาบักบวบกันเด้อจ้าไปผัด มันจะมีบ่มีอีกบ่โอ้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 ค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยไปหยัง ล่ม ไผน้อมาหา ฮะ ฮะไผน้อมาหา มาหาอะไรกัน โอ้ จะเห็นอีกบ่ โอ้หน่อยหน่อยโอ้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  โอ้พูดหน่วยหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ พูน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 หน่วยหนึ่งพูนพูน โอ้โอ้โอ้ล้มล้มล้ม โอ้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 ค่อยค่อยล้มค่อยล้ม อือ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  นี่นี่ เห็นละ นี่นี่ นี่นั่นนี่ บวบจะบวบ อืม สองหน่วย เพิ่งเทิงมีอีกวะ เซ่นี่ก็ เออเพิ่งเทิง เทิงมีบ่วะ เดี๋ยวสองหน่วย อีกบ้างพี่น้อง ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย เซ่เลย หาอีกก้อน นะ อู้อู้ตู้ตู้ตาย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 คือหกแผล ฮะฮะ อือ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  อือ อือบวบเกิดเองเลยค่ะบ่ได้ลากไผเลยค่ะนี่ บวบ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 มันเกิดเองนะคะ อืม อืม หาเบิ่งหาเบิ่ง อือมีเบิ่ง หาเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง เพื่อมันหลี ฮะ บ่มี พุ่น ดีบ่ทั้งพุ่น บ่มีบ่มี อืม บ่มี โอ้ อืม บ่มีบ่มี ทางพี่เด้ อืม มีบ่ อ้าว คือผักใส่ขายเบิด มีหน่วยบ่ผักใส่ อืออือ อือ ผักใส่มีหน่วยบ่น่ะ มีหน่วย บักบวบก็บ่มีหน่วย อือบ่มี มีบ่มีบ่มี แม่สาวเคยเฮ็ดไว้ แม่สาวเคยเฮ็ดไว้ มีบ่ ตีเบิ่ง ว้าย บ่ป้าน่ะสิของได้สิเขาไปเอาได้บ่นี่ ฮะ เขามันก็สิเขาไปเก็บได้แล้ว ได้ล่ะ อืมโดนใจเนาะบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะสิเขาไปเอาได้ ฮะใช่ละใช่เลยหน่วยบวบข่อย ฮะ โอ้บ่เห็น ตกลงมาใส่น้อ โอ้มันหนีไป อ้ามันบ่ไปใส่ล่ะ คือบ่เห็นบ่ เอ้า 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 อ้า โอ้ยบ่เห็น โอ้ยเสียดายเด้ ตัวลงก็บ่เห็นมัน หืม หืม โอ้บ่เห็น หืมตัวลงก็บ่เห็นโอ้ยมันคือเสียดายแท้หน่วยบวบลงลง อืม หน่วยนี่ตัวลงสิเห็นบ่น้อ อุ้ยค้าง โอ้ย ใช่ล่ะ โอ้ย โอ้ยค่ะ อืม อืม โอ้ย อ้ายบ่ได้ดอก อืม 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 นี่หน่วยนึง นี่ล่ะ นี่ตัวนึงตกใส่ หึ ตกข้างใส่ อ้อบ่ได้ ได้หน่วยเดียวนี่อืม อืมโอ้ย โอ้ นี่แหละ โอ้ยอยู่สูงแล้วก็เห็น ต่อยลงก็บ่ได้อ๋อ โอ้ ต่อยก็บ่ได้